สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกนะครับ ด้วยข้อมูลจาก This is Anfield กันนะครับ หลังล่าสุดนะครับทาง This is Anfield ก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องที่น่าสนใจก่อนลิเวอร์พูลลงแข่งกับทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสช่วงเย็นนี้นะครับ ทีมลิเวอร์พูลนะครับก็จะลงแข่งกับทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในช่วงเวลา 17:30 น.ที่สนามนิสสันสเตเดียมที่จุผู้ชมได้มากกว่า 72,000 ที่นั่งนะครับสถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลล่าสุดแม้ว่าข่าวการย้ายทีมจะเป็นประเด็นหลักที่ครองพื้นที่สื่อของลิเวอร์พูลในช่วงนี้ แต่ภายในสโมสรเองนะครับก็กำลังโฟกัสอย่างเต็มที่กับการเตรียมพร้อมสำหรับซีซั่นใหม่อยู่ เกมเย็นนี้ถือเป็นเกมที่ 4 ของช่วงปรีซีซั่นและเป็นเกมที่ 3 ที่เล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับ โดยนักเตะลิเวอร์พูลที่ไม่ได้ลงเล่นเกมเย็นนี้แน่นอนนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 คนก็คืออลิซงที่ถอนตัวจากทีมเนื่องจากเหตุผลส่วนตัวและโจโกเมสที่กลับอังกฤษไปแล้วเพราะมีอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับส่วนนักเตะลิเวอร์พูลที่ต้องลุ้นว่าจะได้ลงสนามช่วงเย็นนี้หรือไม่ก็มีอยู่ด้วยกัน 2 คนก็คือนูนเยสและอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับทั้งนี้บัตรเข้าชมเกมถูกจำหน่ายหมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับโดยเกมเย็นนี้นักเตะลิเวอร์พูลยังคงใส่ชุดแข่งของไนกี้ต่อไปนะครับเนื่องจากดีลกับ Adidas จะเริ่มต้นในวันที่ 1 สิงหาคมนะครับประเด็นต่อมานะครับมาดูเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าสนใจระหว่างลิเวอร์พูลปรีซีซั่นที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะครับล่าสุดเจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์เทียร์หนึ่งจาก The Athletic ก็ได้ออกมาเขียนบทความสรุปเบื้องหลังที่น่าสนใจระหว่างที่ลิเวอร์พูลปรีซีซั่นที่ญี่ปุ่นไว้หลายเรื่องเลยครับเรื่องแรกนะครับเจมส์เพียร์สเปิดเผยว่าการฝึกซ้อมของนักเตะลิเวอร์พูลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานักเตะลงฝึกซ้อมกันที่สนาม JFA Yume Field ใจกลางกรุงโตเกียวท่ามกลางอุณหภูมิที่สูงถึง 36 องศาเซลเซียสนักเตะลิเวอร์พูลถูกแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มเสื้อขาวกลุ่มเสื้อส้มและกลุ่มเสื้อเขียวนะครับเน้นการฝึกเล่นบอลจังหวะเดียวและ 2 จังหวะในพื้นที่แคบโดยมีซิปเก้ฮูชอฟเป็นผู้นำการฝึกคอยนับจังหวะการครองบอลของนักเตะระหว่างการฝึกซ้อมโรเบิร์ตสันเป็นนักเตะที่ส่งเสียงดังที่สุดในสนามซ้อมเพื่อคอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้ตั้งใจฝึกซ้อมอยู่เสมอนอกจากนั้นแล้วนะครับระหว่างการฝึกซ้อมช่วงเมื่อวานแบร์รี่ฮันเตอร์หัวหน้าทีมแมวมองของลิเวอร์พูลรวมถึงเดวิดวูดไฟผู้ช่วยผอ.กีฬา ก็เข้าชมการฝึกซ้อมของนักเตะลิเวอร์พูลด้วยเช่นกันในที่ร่ม ส่วนริชาร์ดฮิลล์ผอ.กีฬาก็ได้เดินทางมาที่ญี่ปุ่นด้วยเช่นกันนะครับ แต่ล่าสุดริชาร์ดฮิลล์ได้เดินทางกลับอังกฤษแล้วนะครับทำให้เจมส์เพียร์สคาดการณ์ว่าริชาร์ดฮิลล์กำลังจะกลับไปทำงานเรื่องตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลอีกครั้งในเร็วๆนี้นะครับ เรื่องต่อมานะครับรูปแบบการฝึกซ้อมของนักเตะลิเวอร์พูลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานอกจากจะฝึกเล่นบอลจังหวะเดียวและ 2 จังหวะในพื้นที่แคบแล้วยังมีการฝึกการผ่านบอลทะลุลายเกมรับของคู่แข่งอีกด้วย ด้วยการส่งบอลเข้าไปในพื้นที่จบสกอร์ให้ได้ และมีการฝึกการเล่นลูกเตะมุมนะครับ โดยมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และฟลอเรียนเวียตเป็นคนเตะมุม ระหว่างที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ ฝึกโจมตีและป้องกัน โดยมีหุ่นจำลอง 6 ตัวขวางหน้าเส้นประตู นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีการฝึกทุ่มไกลอีกด้วย แม้ลิเวอร์พูลนะครับจะเคยเปิดรับสมัครโค้ชเซตพีซเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่สุดท้ายแล้วก็ยังหาโค้ชที่ถูกใจไม่ได้นะครับ หน้าที่ในการดูแลลูกเซตพีซจึงยังเป็นของแอรอน บิ๊กโค้ชพัฒนานักเตะรายบุคคลต่อไปเหมือนเดิมนะครับ เรื่องต่อมานะครับเกมเย็นนี้นะครับนักเตะลิเวอร์พูลจะสวมเสื้อแข่งรุ่นพิเศษ โดยจะมีชื่อและหมายเลขหลังเสื้อเขียนด้วยลายภูกันญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งออกแบบโดยริวอาคิสึกิศิลปินชื่อดัง เรื่องต่อมานะครับทีมลิเวอร์พูลชุด U15 ปี ก็ได้เข้าชมการฝึกซ้อมของนักเตะรุ่นพี่เช่นกันนะครับ โดยฟานไดค์ได้ให้คำแนะนำนักเตะชุด U15 ปีไว้ว่าพวกนายเป็นตัวแทนลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นแล้วพวกนายต้องชนะให้ได้ หลังนักเตะลิเวอร์พูลชุด U15 ปี มีคิวลงแข่งกับทีมรวมนักเตะเยาวชนเจลีกจำนวน 2 นัด เรื่องต่อมานะครับเมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานักเตะลิเวอร์พูลได้ไปฝึกนั่งสมาธิที่วัดเอโคอินในโตเกียวมาก่อนนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับเคอร์ติสโจนได้ออกมาแนะนำฟลอเรียนเวียตไว้ว่าแม้เวียตจะโดนจับจ้องเพราะค่าตัวเขาที่แพงกว่า 116 ล้านปอนด์แต่เวียตไม่ควรคิดถึงเรื่องราคานั้น เวียตแค่เล่นบอลตามสไตล์ของตัวเองให้เต็มที่ก็พอ เวียตเป็นคนที่ยอดเยี่ยมรักการเล่นฟุตบอล และเวียตเริ่มต้นกับครอบครัวใหม่ของเขาอย่างสโมสรลิเวอร์พูลได้ดีมาก ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากทางเจมส์เพียร์สนะครับผมประเด็นต่อมานะครับมาดูเรื่องกลยุทธ์ทางบัญชีของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ ล่าสุดคริสวิทเทอร์สปูนนักข่าวสายการเงินวงการกีฬาจาก The Athletic ก็ได้ออกมาเขียนบทความที่ชื่อว่าลิเวอร์พูลจะซื้ออเล็กซานเดอร์อิซัคได้อย่างไร ทั้งๆที่ใช้เงินไปแล้วกว่า 500 ล้านปอนด์ภายใน 2 เดือน โดยคริสวิทเทอร์สปูนนะครับได้ออกมาอธิบายกลยุทธ์ทางบัญชีของทีมลิเวอร์พูลไว้ในบทความว่าปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลใช้กลยุทธ์ทางบัญชี 5 กลยุทธ์ด้วยกันในการบริหารและจัดการเงินภายในสโมสร กลยุทธ์ที่ 1 ก็คือการบริหารเงินภายใต้กฎ PSR อย่างรอบคอบ แม้ลิเวอร์พูลจะขาดทุนก่อนหักภาษีถึง 57.1 ล้านปอนด์ในฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งเป็นตัวเลขที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร แต่ภายใต้กฎ PSR ของพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลยังคงมีพื้นที่ให้ขาดทุนเพิ่มเติมได้ในฤดูกาล 2025-2026 โดยไม่ผิดกฎ สาเหตุเป็นเพราะ PSR พิจารณาตัวเลขสุทธิตลอด 3 ปี และลิเวอร์พูลสามารถหักค่าใช้จ่ายที่อนุญาต อาทิงบพัฒนาเยาวชนและทีมหญิงออกจากการคำนวณได้ โดยค่าใช้จ่ายลักษณะนี้ของลิเวอร์พูลสูงถึง 40 ล้านปอนด์ต่อปี ทำให้ยอดขาดทุนที่แท้จริงน้อยกว่าที่เห็นในรายงาน กลยุทธ์ที่ 2 นะครับ ก็คือการสร้างกระแสเงินสดที่แข็งแกร่ง ไม่มีหนี้สินระยะยาว ณ สิ้นสุดฤดูกาล 2023-2024 ลิเวอร์พูลมีหนี้ค่าตัวนักเตะสุทธิเพียง 69.9 ล้านปอนด์ ต่ำที่สุดในบรรดาทีมบิ๊กซิกของพรีเมียร์ลีก อีกทั้งการก่อสร้างอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดก็แล้วเสร็จทำให้สโมสรปลอดจากภาระเงินลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ที่สำคัญสโมสรยังขยายวงเงินสินเชื่อหมุนเวียน RCF จาก 200 ล้านเป็น 350 ล้านปอนด์ โดยยังใช้ไปไม่ถึงครึ่ง นอกจากนี้รายได้รวมในซีซั่นล่าสุดทะลุ 700 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของสโมสร และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ลิเวอร์พูลมีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่ง ไม่มีหนี้สินระยะยาวมาฉุดรั้ง กลยุทธ์ที่ 3 นะครับ ก็คือแม้ซื้อนักเตะแพงแต่ลงบัญชีรายจ่ายทีละนิด การใช้การตัดค่าใช้จ่ายแบบเฉลี่ยรายปี Amortization ในการซื้อผู้เล่น ถือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญของลิเวอร์พูลในตอนนี้ ยกตัวอย่างเช่นหากลิเวอร์พูลซื้ออิซัคมาในราคาประมาณ 150 ล้านปอนด์และเซ็นสัญญา 5 ปี ค่าตัวจะถูกบันทึกปีละ 30 ล้านปอนด์เท่านั้น ไม่ใช่ทั้งก้อนในปีเดียว หากรวมค่าเหนื่อยอิซัคที่อาจอยู่ที่ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ประมาณ 15.6 ล้านปอนด์ต่อปี ภาระทางบัญชีในปีแรกจะอยู่ที่ราว 43-44 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งเป็นตัวเลขที่ลิเวอร์พูลสามารถรับภาระได้ กลยุทธ์ที่ 4 ก็คือขายก่อนซื้อและสร้างกำไรจากการขายนักเตะภายในทีมลิเวอร์พูลไม่ได้ใช้เงินซื้อนักเตะเพียงอย่างเดียว แต่ยังขายนักเตะออกไปเพื่อสร้างกำไรทางบัญชีอีกด้วย ซึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลขายหลุยส์ ดิอาซให้กับบาเยิร์นมิวนิกในราคาประมาณ 65.6 ล้านปอนด์ได้กำไรทางบัญชีประมาณ 48.1 ล้านปอนด์ส่วนการขายจาเรล ควอนซาที่ขายให้เลเวอร์คูเซ่นในราคา 30 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลได้กำไรเต็มจำนวน และการขายเทรนต์อาร์โนลด์ เคเลเฮอร์และแนทฟิลิปลิเวอร์พูลได้กำไรอีกประมาณ 20 ล้านปอนด์รวมๆแล้วนะครับคริสเวเทอร์สปูนคาดการณ์ไว้ว่าลิเวอร์พูลทำกำไรจากการขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ไปแล้วประมาณ 99.5 ล้านปอนด์ซึ่งเกินพอที่จะชดเชยค่าตัดบัญชี Amortization ปีแรกของนักเตะใหม่ 5 รายที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาได้ และกลยุทธ์ที่ 5 นะครับก็คือการดูแลเรื่องเงินค่าเหนื่อยนักเตะให้สมดุลอยู่เสมอ แม้ลิเวอร์พูลจะจ่ายค่าเหนื่อยจำนวนมากให้กับนักเตะใหม่อย่างเอกิติเก้และเวียตแต่ในขณะเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลก็ลดภาระค่าเหนื่อยจากการปล่อยดิอาร์และอเล็กซานเดอร์อาร์โนออกจากทีมไปนะครับโดยประเมินว่าการขายผู้เล่นชุดนี้ช่วยลดค่าเหนื่อยได้ปีละกว่า 25 ล้านปอนด์ซึ่งช่วยบรรเทาภาระค่าเหนื่อยจากผู้เล่นใหม่ได้บางส่วนนะครับทั้ง 5 กลยุทธ์ทางบัญชีที่ลิเวอร์พูลใช้ในตอนนี้นี่เองนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมลิเวอร์พูลยังสามารถใช้เงินซื้อนักเตะใหม่มาร่วมทีมได้แม้จะใช้เงินไปแล้วหลายร้อยล้านปอนด์ก็ตามนะครับทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากทางคริสวิเทอร์สปูนนะครับผมประเด็นต่อมามาฟังเรื่องวิลไรท์นักเตะดาวรุ่งคนล่าสุดที่ลิเวอร์พูลซื้อสำเร็จในช่วงซัมเมอร์นี้กันนะครับล่าสุดพอจอยนักข่าวสายหงเทียนหนึ่งจากเดอะไทม์ก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลคว้าตัววิลไรท์กองหน้าดาวรุ่งวัย 17 ปีของทีมซัลฟอร์ดซิตี้ตัดหน้าทีมอาร์เซนอลสำเร็จแล้ว ซึ่งผลงานที่โดดเด่นที่สุดของวิลไรท์ก็คือยิงได้มากถึง 50 ประตูในทุกรุ่นอายุเมื่อซีซั่นก่อน โดยลิเวอร์พูลจะจ่ายค่าตัวให้กับซัลฟอร์ดซิตี้ในจำนวนเงินประมาณ 200,000 ปอนด์วิลไรท์ได้เข้ารับการตรวจร่างกายแล้ว และจะเล่นให้กับทีมอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลไปก่อน แม้ในตอนแรกอาร์เซนอลจะเคยเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัววิลไรท์ไปร่วมทีม หลังเสนอราคาค่าตัวที่สูงกว่าลิเวอร์พูลแต่ตัววิลไรท์เองนะครับอยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลมากที่สุด เพราะเหตุผลด้านที่อยู่อาศัย และวิลไรท์สนใจโปรเจกต์พัฒนานักเตะดาวรุ่งของลิเวอร์พูลมากกว่า ส่งผลให้ซัลฟอร์ดซิตี้ยอมรับข้อเสนอของลิเวอร์พูลแม้จะน้อยกว่าข้อเสนออาร์เซนอลก็ตามซีซั่นที่แล้วนะครับวิลไรท์ลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ซัลฟอร์ดไปทั้งหมด 3 นัด รวมถึงได้ลงเล่นเกม FA ครับที่ซัลฟอร์ดแพ้แมนซิตี้ไปด้วยสกอร์ 0-8 อีกด้วย ปัจจุบันนะครับซัลฟอร์ดซิตี้อยู่ภายใต้การบริหารของอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นผู้ถือหุ้นสโมสรหลายคนได้แก่นิกกี้บัตไลอันกิกพอสโคฟิลเนวิลเดวิดเบคแฮมและแกรี่เนวิลนะครับด้านแดนนี่เชฟเพิร์ดนักข่าวสายบอลทีมซัลฟอร์ดซิตี้ได้ออกมาสรุปจุดแข็งและจุดอ่อนของวิลไรท์ไว้ว่าจุดแข็งของวิลไรท์ในวัย 17 ปีก็คือความสามารถในการยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องและมีเทคนิคการเลี้ยงบอลเฉพาะตัวที่ทำให้หนีคู่แข่งได้อย่างรวดเร็วแม้วิลไรท์จะไม่ใช่กองหน้าที่มีความเร็วสูงแต่ก็มีสัญชาตญาณในการใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาดและมีพละกำลังในการเคลื่อนที่ค่อนข้างดีส่วนจุดอ่อนของวิลไรท์ที่ยังสามารถพัฒนาได้นะครับก็คือวิลไรท์ขาดความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายดาวรุ่งรายนี้ยังไม่สามารถรับการปะทะหรือยืนสู้กับกองหลังที่แข็งแรงได้ดีพอ นอกจากนั้นแล้ววิลไรท์ยังขาดประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ แม้จะเคยลงเล่นในทีมชุดใหญ่มาก่อนนะครับ แต่ก็ลงเล่นเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิลไรท์นักเตะดาวรุ่งคนล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับ ก็จับตาดูและให้กำลังใจนักเตะดาวรุ่งรายนี้กันต่อไปด้วยกันนะครับ ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องของไทเลอร์มอร์ตันกันนะครับล่าสุดพอจอยก็ได้ออกมารายงานว่าโอลิมปิกลียงได้ติดต่อขอซื้อไทเลอร์มอร์ตันแล้ว แม้ลียงจะยื่นข้อเสนอมาแล้ว แต่ก็ยังต่ำกว่าราคาที่ลิเวอร์พูลต้องการประมาณ 10 ล้านปอนด์นะครับ และประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ มาปิดท้ายกันที่เรื่องของอิซัคกันนะครับ ล่าสุดเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวลิเวอร์พูลของลิเวอร์พูลเอ็กโคที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน 130 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้ออเล็กซานเดอร์อิซัคจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่นะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ